สวัสดีสบายดีทุกท่าน จ้อย จ้อยคุณแม่มึงอยู่ไส
รหัสอยู่มันนี่ข้อยบอกข้อยเลยเด้อ
ตำรวจหญิง อยู่เทิงพู้น
ข้อยสิเข้าอยู่มื้อนี้อ้าวรหัสอยู่มื้อนี้คือว่าเออว่าเพิ่นพุ่นน่ะเฮ็ดให้มื้อน่ะ
ตอนนี้นะ
อยู่โน่อันนี้
บัดข้อยคือบ่เห็นถามชื่อ
แห่เด้อมืออื่นโอ้ยเมื่อวันที่เก้าแห่ไปแห่พระป่ารถแห่
มื้ออื่นเออมื้ออื่นตอนเช้าเจอแก่สิบกิโลดอกมาป้าเขาอยากกินซะก่อนเดี๋ยวก็
ไปอีกแล้วรถแห่นะ
ฮะ
จังเออ
เจ้กำลังแทะอยู่พี่น้องเอ้ย
จังเอาม่วนขึ้นมาตื่มบัดนี้
สวัสดีจ้าค่ะ
เป็นระยะเด้ตัวนี้มาตัวนั้นมา
มากินข้าวน้ำยายล้วนสักค่ะพี่น้องกันเลยแหละ
เจ๊ขับจังหน่อยเฮาเอา
ก็เลยกินข้าวกินป่าสักก็จะที่เมื่อค่ะข้าวหัวป่ากันเลยค่ะย่านอ้วนแบบมาพ่อนะกินผัดอยากพี่น้อง
อืม อ้าว บ่ ไปฉีดนมตั้งแต่เฮิงบ่ได้อันนี้นะ
ง่ายกว่าเก้าบ่คะ
แม่น อืม
ตกหน้ากูบ่จุ่มจ้ะค่ะ
นมช่วยชีวิต
ฟองน้ำ
ไผกินกาแฟวะ
ไปกินกาแฟชาเย็น
มาพี่น้องส้มตำค่ะมีส้มตำลูกสาวตำให้กินค่ะ
ก็บ่เป็นตากินปานใด หากอุตส่าห์กิน
ส้มไปหน่อยนึงพี่น้อย
อืม
เบิดถ้วยหนึ่งพี่นะ
ของข้อยบ่ได้ลงชื่อ เพิ่นสิมาถามเอาเงินข้อยอีกเด้อ
เก้าจอยเก้า
อืม
บ่มีชื่อเจ้าเด้อเพิ่นสิว่า
แบบว่าคันมันเบิดโปรเลยต้องท่าต้องไปตั้งนำพนักงานบ่
อืมแต่บุญโรงเรียนได้แฮม มันดูอืม
เบิดพร้อมกันแหละแล้วเราก็โทรพวกเราก็
แฮ่ เอานิ้วเอานิ้วล่ะ
ของข้อยคิดว่า
มา
รถแห่บไดมีเสียงร้อง
ของข้อยคิดว่าต้องเบิดก่อนแน่นอน
เจ๊ได้สิเสียงเพลงมาได้
เจ้ามือชายนี่ตีมือชายนี่ประสาทแตกนี่จะขึ้น
เจ๊สิขึ้นใช่ไหมบ่เบิ่งอยู่ไรสด
อิหยัง
งานบ่เจ๊
ฮะ
โอ๊ย
เขาบ่ได้งาน เพิ่นน่ะสิขึ้นร่องรถแห่
ฮะ
บอลรถแห่วันที่เก้า
รถแห่ใส่อีกแล้ว
บุญโรงเรียนนี่เด้ บุญพระป้าเขา
น่าดู
พวกฉันจ้างรถแห่มา
บ้านนาดู่
โรงเรียนอันอยู่พี่ประสาทเด้โรงเรียนเปิดใหม่นั่นเด้
เออ ตัวนี้เขา
โรงเรียนในปราสาทนี่
เออ
แคมทางกันเจ๊
ก็พอดีแหละเนาะ แบบว่าแห่
เข้าไปหน่อยนึง
แห่ แห่รถแห่แล้วก็พอดีลงไปแทะกระดูกผี
ทางปราสาทพอดีเนาะ
<laughs> ลงไปแทะกระดูกผีพอดี
เรื่องเรื่องก็สิไปหารายได้จาก FC สิไปไล่สดร้องเพลง ให้เขาซอยสมทบทุน
ก็แม่นนั่นแหละ ก็อนุโมทนาสาธุนำนาง
มาสาธุนำบุญนำเจ๊
แม่น
อันนั้นก็คงจากคืนแล้วก็คง
รถแห่น่ะหลายปานใดนั่นน่ะ เป็นชั่วโมง
หกชั่วโมงห้าพัน
หกชั่วโมงห้าพัน
หกชั่วโมง ไม่เงาผู้ใดเติบเลยเนาะ
หกชั่วโมงห้าพัน
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดโมงแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
พวกเราอะสิแวะเข้าอยู่โรงเรียนมื้อนั้น
เจ๊โศกน่ะก็เบิดไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เออ
แม่
เออ
ก็ขายเครื่องบ่ จ้าบ่ได้เงินเจ้าสิบ่ไปดอก
แรกๆเขาก็อาจจะแห่ไปธรรมดาเลย
สิไปขายแนวใดเขาแห่ อ้าว เขาสิแห่เข้าผีปราสาทบ่ เอ๊ย บ่แม่น
อืม
เขาสิแห่เข้าโรงเรียนนะ
แม่นเขาที่แบบ
เฮ้ยแต่ผู้ชายผู้นี้น่ะ
กูเมื่อย
เขาเจ้าจะไปสังฆทานใน
เออ ๆ ๆ
กินตำบักหุ่งก็มาจ้ามาสิกินตำบักหุ่ง
โรงเรียน
งานหมอลำเรื่องนั้นมันไปขายสอดแจ้งอีเหนา
คันว่าลำม่วนแท้แท้หั้นวะ
รับน่ะจนหายเจ๊
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันน่าดูค่ะนะ
อืม
เสียเป็นใต้ไก่ปะกะหายไปนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คอยหาย
อืม
เธอไปขายอย่าง
คือม่วนก็ได้แท้
ขายแนวบ่เป็นตากินดอก
ใคร
จนว่า
เด้นะโทรมาแล้ว
สอดแจ้งพุดเนาะ
ผู้นั้นแล้วที่ซุมเจ้าที่ อั่น
เขาน่ะหายไปนำเสียจาม
สมัครเน็ตหั้นนะ เจ๊พอลล่าโทรมา
แม่นมาหอด
เขา
เขาสิเปิดบอลำเรื่องได้เขาเขาเอิ้นวิญญาณแม่แล้วเองก็มา
เว้นอยู่ขอเสียวโผล่มาก่อนนะ
อาโล
กำลังแทะกระดูกอยู่พี่น้องเอ๋ย
กำลัง
กระดูกปลา
ฮะออกมาโง่สิมาซื้อหยังกันเย็นมาหมด
โอ้ยยันอ้วนนี่อ้วนขึ้นได้นี่นะ
แม่น
แล้วคนบอกทั้งอ้วนทั้งดำโอ้ตายแล้ว ฉันบ่อ้วนดีกว่าคันว่าทั้งอ้วนทั้งดำ
แม่นเจ้าอ้วนอีหลี
อ้วนอืม
ว่าแต่พอดีงามเลยนางนะ
บ่ แบบว่ากินผู้ชายลงไปหลายหั้นนะ
หน้า อ้วนน่ะงามกว่าจะจ่อยเลยเจ๊
อืม
หน้านางก็เต็มนั่งนะแม่เฮ้ยจอย
เขามาก็จังได้กิน
เออ เขามาจั่งกินบ่
เออ
แบบว่าจำใจหั้นนะเนาะ อืม
เอามาไปตีเขาปันปะ
คันบ่อยากก็ต้องกินว่าซั้นซะ เออ
เราเห็นย่านจอยเราเห็นย่านอ้วนมันสิกิน
อ้าว โทรมาคือวางไปเลย
บ่หับ
เฮ้ย
ไผยังบ่ทันจ่ายน่ะทวงเด้อ
จ่ายเลยเด้อ
อืม
ช่วงบนวิ่งจะหัวปลาแล้วหาย
แต่ของไผก่อนหน่อยนี่นะ
บอกกินข้าวบ่มันนะแม่
ของนางซุยบ่
สุย ไปไสล่ะ
ไปแล้วเจะฟ้าของ
เอิดมานะ
สาครมันหากับเมืองใดเนี่ย
มันบ่มันกวดบ่
ปุ้ยเขาว่าสิเห็น
แม่นขี่รถผ่านกันตะกี้นั้นในครัวเลยครัว
ได้
ปุ้ยเขาว่าสิเห็น
ขึ้นมานั่น
เออ
เออ
ผู้เดียวเบิ่ง
มีแต่อัน ให้เราลองตั้งเบอร์ใหม่เบิ่ง
พวกนี้จะรถกูไปใส่นอสิว่าเด้
เพราะมันเป็นแต่ของลาวอะนะ
มันรู้อยู่มันรู้อยู่
จอยไปบอกไอ้ปุ้ยน่ะ แล้วก็งงว่าโทษเฮาดูว่าคือเป็นแต่ของเฮาผู้เดียว
เธอเฮ็ดให้ฉันและสัญญาณก็บ่ได้มี
ถ้าเจ้ายังบ่ทันหับ
แล้วสมัครใหม่บ่
ฮัลโหล
อยากให้ละ
แล้วมัน มันแก้บ่ได้เลยแม่นบ่ตัวที่สมัครอันวันที่ส
บ่น่ากวดให้ก็บ่ได้
อหย่างนี้ใส่
อ้าว มันคือเป็นจั่งซั้นบ่
บ่เห็นเลยมัน
ของ
คือบางอัน
บ่ของข้อยมันสิบ่เบิดไปติซะ
เขาได้ลาอยู่มันนี่เขาน่ะ
โอ้ยของคนอื่นยัง
ฮะ
ฮะ
ตายโลดแหล้วถ้าเบิดปานนี้
เนี่ย
อยู่ใส
อันบางอัน บางคนกับ
โอ้ยอย่าเพิ่มแล้วฉันเปลือกอ่ะมา
เนาะ
อืม
ในห่างก้อนฮะนะ
อืม
อันสมัครใหม่นะเราอะสมัครใหม่
โอ้ย
ได้บ่บ่เบิด
ทำทำทำสี่แยกหรือบ่หัวไม่ได้หวานนะ
บ่ซิมซิมเน็ต
เฮาเฮาจะมันเบิดคือเก่าเฮาสิ
ซิมเน็ต
เจ้าเจ้าหลินเกินบ่หรือแนวใด
ลอง
ก็บ่ได้เกิน
โอ้ สิไปเล่นเกินแนวใดพิลึกแท้
เสียงลังน้อยๆน่ะนะ
คำว่าเกินก็ 30
หนังโป๊ก็เบิ่งนำเรื่องสองเรื่อง
อ่าแล้วก็เล่นสั่น
หัวไม่ได้หวานบ่
งงหั้นนะแบบว่า
จุ่มเอื้อยนี่
ฮะ
ของชุมอื่นถึงตั้งมันผัดคือบ่เป็นเป็นแต่ของเราอะนะ
เออ
แม่น
เปลี่ยนซิมใหม่มันมีสองซิมบ่
เออเออเออ
เฮาสิสมัครซิมโทรให้
สมัครเอาซิมโทรเฮ็ดก็ได้
มาซิมโทรบ่
แบบลองเปลี่ยน
อีหยัง
ซิมใดก็ได้ มันใช้เน็ตได้อยู่
มาลองเบิ่งได้แล้วบ่
ยังของเฮา
ย่างท่านได้สมัคร
เอาเป็นหยังไรอยู่
เออยังบ่ทันสมัคร
เอามาพี่เงินน่ะเอามา
บ่นั่นนะ
อ้าว
พี่เงินน่ะสิสมัครให้สิถือไว้ให้
มึงอุ้ยบ้านี่นะ
อืม
สมัครนะไหม
ยังก็เจ๊
รถล่มไปไปเบิ่งมัน
ตั้ง ตั้งอันนี้ให้พร้อมเลยเด้อ
ยังเจ๊
นั่งรถล่มเออ
ตั้งอันนี้ให้พร้อมเลยเด้อ
ขายรถลบนะ
ทางก็แป๊บนึง
รถล้มอยู่ไส
รถล้มอะ ลมผู้เดียวเจ๊น่ะ
หัวหัวมันนะว่า
เจ็บแห้งดิเจ๊
สิบ
โอ้ย โอ้ย ไปไป
พู้น อืม
โอ้ย
เจ๊พอลล่า
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวปะเจ๊
ไปไปไป
อืม
ลมเนี่ย
นางมา
จ่ายแล้วค่ะเน็ตนะ
เอา
<laughs> สิมาแบล็กเมย์อีกเป็นตาซังอีหลี
ไปก่อนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ
อะไปไปไป
เอาไปนั่ง
เอาไปมันเบิดละธงธงไผนั่นน่ะ
อีหยัง
ทงเฮา
มึงนี่ก็เนาะ
ลูกสาวกับคักมาอีกอันเนี้ย
ธงเขาเจ้าก็สิให้เอา
ไปสั่งให้แม่หลักของคนอื่น โอ้ยอีนาง เพิ่นมาพี่บ่เพิ่นล่มนะ
ย้านมาพี่แล้ว
เจะมาหาเจ๊อำมาลา
สิมาหาเจอันอมราเนี่ยลูก
มาพี่แล้ว
กินมะม่วงก่อน
สวัสดีหญิง
นี่สวัสดีค่ะ
ว่าอีเจ๊
โทษนะจ๊ะ
เอาไปลบ
ฮะ
อ้วน
อ้าวก็ได้กินน้ำดี
แม่นซะบ่
ได้กินน้ำดีก็อ้วนขึ้นพู้นน่ะพูอือพู้น
พ่อของดีนะเฮ้ย
อ้อ พู้น อืม
ไปเสียเดี๋ยว
เอาลงนี่บ่เฮ้ยมันคือเปื่อนแท้ที่จานเอาลงไปได้
มากับไผ
ผู้เดียวจ้า
หึ
โสด
อ๋อโสด
ฮะ เอ้ายายดิสิพานกับบ่พานจับย่อไปย่อมาอยู่
โอ้กี่เดียดไม่อีกเด้
มีไหนเนาะเรา
พอๆกับตำรวจหญิงของเราจ้า
จ้า
สูทนางคือบ่เอามานำบ่
จะมางานศพของยูสุ
ชุดตำรวจนะ
เฮ้ยได้สุดตำรวจ
บ่าวปอน่ะอยู่ไสเกาะ
อยู่อันฝั่งตรงขามบ้านนะ
โคกสาร
นาซิเมน
บ่าวปอ
อืม
กับพระนั่นน่ะแล้ว
เออไม่ใช่เฮ้ย
อือ ไปไทย
ไปเลย
อืม
ไปยัง
แหละไปปานนั้นน่ะชวนลงน้ำลงคลอง
ไปเที่ยวไทย มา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 อ่ะ
บ่าวปอไปเลย
อืม
ไปจังหวัดเดือนแล้วจ้า
เป็นตาซัง
ได้อันสองผู้เมียได้อัน
ไปก็บ่บอกบ่กล่าว
แปดเขาบอกเมียน้อยครับเว้ย
โอ๊ย ไปก็บ่บอกบ่กล่าว คนบ่มีหัวใจ
ไปซ้ำเมื่อแล้วโทรมาบอก
อา
ไม่ใช่น้ำตาล
เดี๋ยวไปตาแซ่บ
ใส่ใส่หน่อยปะใส่น้อยไม่หน่อย
บ่ ปลาน่ะเขาเจ้าเฮ็ดแล้วบ่ เฮ็ดเบิดแล้วบ่
อืมลืมจอย ยังลืมใส่น้ำตาลเอามาเลยเอาไปใส่รถซื้อขวดรถซื้อกลับไปกลับมา
แม่นะ
บอกพวก
สูสิไปไสเกาะสู
ก็ตั้งมาจ่ายค่าปลาเขา
ไปเอาอยู่ไส
ปักซ่อง
อืม
แรกเด็ดบอกเด็ก
พี่น้องป้องปายทางนั้นก็ปอกเด้งกันอยู่ พี่จะแตบแตบอยู่
แม่ซอนเข้าเด้อ
อีแม่ อีแม่ซอน อีแม่มาแต่ไส
กินไปนอนไปมา
มาแต่ไส โอ้ย คุณแม่ฉันบ่เห็นตั้งแต่เช้า บ่อีแม่ไปไสแต่ตั้งแต่เช้า
นอนแม่บ่ได้นอน
อื้อ สะพะเป็นจั่งซั้นคุณแม่
แม่บ่ได้นอนไปขึ้นมาได้เด็กกันนอน
อืม มาแต่แอ่นบ่าวก็บ่ว่าดอก อื้อ
เบิ่งแน่เนี่ยพอโทษเป็นไข่เป็นนาว
อีแม่ไปเบิ่งแหน่ อีพ่อโทษน่ะอยู่ในรถตู้นั่น
ฮะ เพิ่นขาย
ไปเบิ่งแหน่
อยู่พู้
แม่น
โดย
คือคือ
ก็ยามนี้แหละสิได้เห็นกันน่ะ
คือนี่แม่ก็เรียกกระเพไปเลยซองซอง
หั้นแหละไปเบิ่งแหน่ไปถามแหน่
จับเบิ่งหามเด้อเมื่อยหรือบ่เมื่อย
เอ้า บอกบอกคนมีใจ
มันจะ มันมันจะคิดสวงไว้บ่
เอ้า ไม่ใช่แม่เราคอยไปเบิ่งหันได้ย้ายว่าอีกก่อน
อืม
แม่มันมาเสร็จได้จับอันอันอิอันจับเบิ่งอันหำน้องนั่นแหละในจังสันสี่ของเอาก็จับเออ
เออแม่สอนนะ แม่สอน
สะออนนาง
มื้อนั้น
อย่างเข้าไปก็มากอะอันเป็นเรื่องบักลานั่น
อืม
บายบ่รู้หำมันน่าว่ากะ
หยอก
อืม
บาย
จับบ่ได้ก็ จับบ่ได้ก็เต็มมือบาดนั้น
แม่นเด็กน้อยหายยังเคยบักหยัง
อืม
มื้อนั้น
อยู่เลยนะ
เอ้า
นั่งรถแท็กซี่บ่นั่ง
เออ
แล้วบ่ได้อยู่เป็นบ่ได้อยากนอนก็บ่ให้นอน
โอ้โอ้
กูเกลียด
ให้กล้วยไปซั่น
กูเกลียด
อีน้องนี่น่าให้จับหามเราลูกเพิ่นน่ะโอ้ยว่ะเอา
เออนั่นแหละจ้ะ
อืม
อย่าแต่
จับกาจับว่ะ
อย่าแต่หามลูกขึ้นโคนน่ะไฟบายอยากนอนก็บ่ได้นอน
แม่
นางจะมีแรงว่าซั้น
น่ากะมีแห้งน่ากะหาช่วงเนาะให้คุ้ม
กุ้มสามมื้อสี่มื้อ
โดย
จับ จับเทื่อหนึ่งน่ะกุ้มสามมื้อสี่มื้อพู้น
น่ากะคุ้มมื้อเช้ากะเดิกกันยังตื่นถ้าเพิ่นตื่นมาเพิ่นสั่งให้จับเลยได้
เออ เออแล้วบ่ได้อยู่
อืม
บัดนี้มันรู้สึกโตมันก็อายเนาะเด็กน้อย
เนาะมันก็อาย
มันรู้สึกมามันก็ดึงขาโป๊กไว้
หน้านางใสกว่าเก่าเด้อพี่น้อง
เออ
ขนาด
มีน้ำมีนวล
เออ
มันอันมันสมองมันอะเนาะมันยังรู้จักอายอยู่มันก็ดึงผ้าโป๊กไว้ได้ไม่ซอน
แม่น มันก็สิละอายเด้อืมแม่น
ลูกน่ะก็ล่วงลงไปแล้ว
อืม
แม่มันให้จับเนาะ
เจอหำแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่เจอหามแล้วได้
คนของสวัสดิ์คนตะเละเด้อแม่นะนางของคนไป
แล้วบัดคืนบัดนี้อะไรก็เอาจับ
อีแม่ไปถามเบิ่งแหน่เด้ออีพ่อโทษน่ะ
โดยเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่กับไสบ่
นอนอยู่ในรถหั้น เด้ในรถตู้นั่น
อยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะ
นอนโจ้หันแล้วนอนนะไปเบิ่งแล้ว
โดย
ก็คือไปนอนอยู่พุ่นคือว่าแล้วบ่อยู่บ่นอนเนาะ
จักอยู่กับไผ ไป เวลานี้แหละ อีแม่ได้โอกาสแล้วไปโลด
โดย อีน่ะตอนสู้นี่บ่
แม่น
ได้ท่า
ไอ้ปล่อยซันดี้ได้อย่างไปอย่างมาอยู่กับซันดี้
เอา คือว่ายังพูดนำเมื่อพุ่นอืมเป็นไข้ติบ่ยัดเราหิวนอนของเราไปนอนพอดีนะ
แม่
อีพ่อลายน่ะลงบ้านเนินหินพู้นใด จักไปกับไผ
จากแม่ก็บ่เห็น
คนก่อนเราไปเนาะ
แม่นเสื้อสีขาวน่ะจักไผ
อันอืมเสื้อสีขาวน่ะแม่ก็บ่ฮู้
บ่เคยเห็น
พี่น้องเราบอ
แล้วผัดเอ้า
บ่รู้คือกัน
ผัดมาบ่เฮิงบ่คือได้เสี่ยวเลยว่ะคือว่า
เอาเราเป็นทหารเก่าได้แม่
บ่แล้วก็สิ
เออน่าสิรู้จักกันหั้นแหละ
เออทหารเก่าแล้วก็สิฮู้แล้วนะ
เราเป็นทหารเก่าได้พอลายอะขนาดเราเมื่อแกก่อนเรายังหูเมื่อทีมนะ
มันตั้งโตได้มันก็อาย
มันได้ลูกสาวได้หยังมาอีกแหละ โอ้ยขอบคุณ
หลับจ้ะ มาไม่สุดเท่า
กินข้าวก่อนเด้อบาดนี้
มาทอดทอดแล้วสิเก็บไปนำ
เอาไปนั่งกินอยู่พู้นเป็นหยังบ่ฮึ มันแดดไล่นะหั้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้ตูบเราก็มี พู้นน่ะ <laughs> ตูบเราก็มี พู้นเดะพู้น
เอาแต่ตัวนี้เลยสามแต่ยาจับมันมาทำไม
อีแม่สอนไปเบิ่งอีพ่อบ่สบายทางน่ะ โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ คลิปหน้า。